เพิ่งมารู้นะครับว่าจุดขาวๆบริเวณต่อมทอนซิลนะครับเขาเรียกว่านิ่วทอนซิลนะครับตอนแรกเข้าใจว่าลูกชายเป็นทอนซิลอักเสบนะครับไม่มีอาการไข้หรืออาการใดๆนะครับแต่มีกระแอมนะครับเนื่องจากว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอนะครับไปหาหมอเข้าใจว่าเป็นทอนซิลอักเสบและเป็นหนองนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคือนิ่วทอนซิลนะครับคุณหมอว่าสามารถหลุดออกเองได้นะครับ แต่เราเห็นแล้วกังวลนะครับเลยพยายามนะครับหาวิธีการออกนะครับทั้งบ้วนปากและอื่นๆนะครับสรุปก็คือมาหลุดจากการ พยายามทำให้ขากเสลดนะครับเหมือนขากเสลดทำ2รอบนะครับตัวนี้ก็หลุดออกมานะครับ พยายามบ้วนปากหลายๆรอบแล้วไม่ออกนะครับตัวนี้นะครับเกิดจากพวกเศษอาหารหรือเซลล์ที่ตายแล้วนะครับไปสะสมบริเวณร่องทอนซิลนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นทอนซิลอักเสบบ่อยๆก็มีโอกาสเป็นตัวนี้มากนะครับมันก็จะสะสมแล้วก็เป็นก้อนลักษณะนี้นะครับ มีทั้งขาวและเหลืองนะครับของลูกชายก็จะเป็นสีขาวเลยนะครับ ก็หลุดออกได้นะครับบางคนก็จะใช้ไม้สำหรับเขี่ย นิ่วทอนซิลออกนะครับก็ออกเช่นเดียวกันนะครับแต่ขากเสลดก็ออกเช่นเดียวกันดีที่หลุดง่ายนะครับไม่งั้น เป็นกังวลนะครับพอหลุดแล้วเราก็จะเห็นว่ามีร่องตรงนั้นนะครับ